อยู่ว่าแล้วครับผม
นี่ครับชีวัดแล้วครับ ได้ครับปากกาครับ
ปากกาไงครับ
โอ้นี่ครับปากกา นี่ครับ สวัสดีครับอยู่ส่องมาอิสานซิตี้ครับ
หาตกปลาข้อหน้าดินครับผมมือนี้ นี่นะครับไม้ หวยสารบ้านนาย่างแล้วครับผม สระประจำหมู่บ้านบ้านโนนสำราญนาย่างของสารนะครับผม นี่ครับ ไปทางพี่ก็สิบ้านคลองสารนะครับผมทางโซนทางนี้ ไปครับไปรุ่นไปติดตามมั้งครับ เงือกับเงือขี่กระเดือนแล้วครับผมเมื่อนี้ พูดมาได้หลายเติบอยู่ มาหาแก่มือเบิ่งมาสองสามเทื่อหลุดไป ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นถ้าติดตามเหมือนกันครับผมไป นี่ละ ลงมาตั้งแต่ก่อน
นะครับปลากำลังตอด เข้าไม้ไปครับ นะครับมาฟ้องขึ้นนะมา เอาเลยเอาเลย อื้อ บ่ได้ครับปลายังมึงอ่ะ บ่ได้ครับ
โอ้ปลาลูกควักแท้ๆ
ป๊อดนี่ครับเนี่ยหายไปเบิดแล้ว
เอาหาง่ายแต่มันกินแล้วมันค่ายพ่อน
อย่ามันไข่พอ
เคยกินหลายเทื่อเด้ปลามูน
เขาเขาต้องปล่อยบ่
อันปลาข้อสองตัวมันจอด
บ่แม่นเขาต้องปล่อยมันบ่เนาะ
ปล่อยมันเกินไม่เกิน
นี่ครับสิเปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่ง จาก
มีแมงลิ้นหมาตัวหนึ่งครับผม
เอาแมงลิ้นหมามาเลยครับ
พุทธีเดือนเห็นมาฮะ เนี่ย
เอ้ยนี่ครับแมงลิ้นหมาเอ้ย ฮา
ก็ไหนวะ
หายหายกูอุนจิแมว
ของคือแล้ว สวย
ครับเอาให้มันเบิ่งของเลย
ดีเลย
นะครับของเลยดึกไปครับ เอาค้าง
บางยามันค่ายครับบางยานี่เพราะว่ามันเคยถือมาสองเทื่อ
แต่แต่ว่ามันบ่ตื่นนี่เนาะมันไข่ มันบ่ถือดวงเวท นี่ครับมาเราไปเบิ่งนะครับตอน ปลามันติดมา
อยู่ว่าแล้วครับผม
นี่ครับชีวัดแล้วครับ ได้ครับปากกาครับ
ปากกาไงครับ
โอ้นี่ครับปากกาครับ อ๋อใส่ยางงามครับ
ดึงดึงดึง
ให้กับปลานิ่นครับ
ครับมันมาฝาก ว้ากินคือแบบ ปลาใหญ่ตัวบักใหญ่มันที่ขี่กระเดือน
ประมาณสามอันนี้คือ
สามนิ้วสี่นิ้วเลย
เกือบมือนึงครับเกือบมือ
สามนิ้วเลยครับ
ซ้ำขอมือ
มันไพ่จวดเลยครับ โอ้หมานหมานครับตัวแรกของเราครับผม
ครับ เอ้ย คืออันนี้ว่าได้
ระวังหน่อยนะ ว่าใส่ยังไงเลยบ่ค่อยได้มาตก
โอ้ยมันมันเข้าไปว่าตกมันยังไง ไม่ค่อยใจคือ
หมานหมานครับผม ไปครับเอาไปลุ้นกันตัวต่อไปครับผมสิได้ไปยังไงครับงาขี่เดือนมื้อนี้เฮา ไป
นี่ครับมันคือไพ่จวนสิ
ไพ่จวดจวดแต่ว่าสายบ่เตียงครับ สายยังอยู่ซื่ออยู่ หรือว่าสายมันหย่อนเข้ามาบุนี่ครับบ่รู้ใจบ่แน่ใจกันครับผม พุ่นน่ะเห็นฟองบ่ไปพุ่น
ครับปุ่นนะ
ฟองขาวจันพันสี่นิ้วเบิ่งมือลูกเห็นบ่
ไม่เห็นครับ
อาจจะอยู่ไกลแน่หน่อยครับผม แต่ว่าคือบ่ขึ้น สายคือบ่เตียง
อยู่หม้องนี้ครับ
ลองปล่อยไว้จักหน่อยครับมัน
มันสิลดลองไหม
ถ้ามันกินอีหลีปล่อยมันเกินเลยเด้อครับ ก็ไพ่เต็มเลย หรือว่าสายมันหย่อนกลับมาบ่ ถ้าเบิ่งครับผม
นี่ครับลงไปแล้วโอ้ยบางยาเนี่ยวัดผิดครับ ลืมปิดหนาหรอกครับ
ลืมปิดหน้าหลอกครับโอ้ย
เสียดาย
มันกินแล้วก็ได้เนาะ
ฮะ
เงาแมงลิ้นหมาครับผม
เนี่ยเลยหมาอีหลีเบิ่งยาลักษณะแล้ว
ถ้าเบิ่งอยู่เลาะยานเอาหมดได้มาใส่เบ็ดปลอมนี่เนาะไปเนาะพี่ เพราะว่าปลาตัวอื่นมันสิบ่กินเลย
มึงตอมถือกันเลย
หารุ่นใหม่ครับผมโอ้เสียดายอยู่ครับ
ตัวแง่
มันต่อยมันดึงไปหล่นเนาะ มันสิกลืนแล้วเหรอว่างยาเนี่ยเบิ่งส่งแล้วไข่ขึ้นตะโดนแล้วครับ มันสิค่ายนะครับผม
เสียดายครับตัวนี้
บ่เป็นยังครับเอาไหมครับกำลังกินครับตืดๆดึงไปแล้วน้อยนึงแล้ว
ดึงมาแล้วครับนายนึงปลาลูกคอก เดี๋ยวบังครับ
ลองวัดเบิ่งเลยครับผม ใช่ครับผม
ค่ายครับ
ไปไปไฟคือคักอีกแล้ว
หูอยากหูนี่ไม่ให้มันคือหัก
งั้นสายมันแล่นออกไปแล้ววันคืออันเป็นสัน
มัน แลนไปแล้วเทื่อนึงตอนนี้พ่อเปิดกล้องมันมาท่านพอดี แลนไปแล้วจิ๊ดเดียวไม่ใช่ซ้ายซ้าย นี่ครับวัดแล้ว
โอ้ย
บ่ได้ครับ หลายเดือนแล้ว
เอา หลายรอบเลยเด้นี่
โอ้
อิหยังวะก็ดึงจืดไปจังซั่น เคียงวะ หรือว่าสิปล่อยมันนั่นก่อนวะ ลองปล่อยมันโดนๆวะ
หลายเทื่อนะ
ลอกกับเข้าไปพันวะนี่เอา ดึงออกให้ดู ดึงลงไปอันพุ่น
นี่ครับ ติดครับติดครับตัวนี้ป๊อดนี่ครับนี่ครับติดแท้ติดแท้
อืมดูเลยบ่
ติดแท้ติดแท้โอ้
ปลาดุกครับผม
ปลาดุกครับโอ้
หันกล้องมาให้พี่น้องดู
อืมปลาดุกตัวนี้
คนละว่านปลาควานคือกินดูแท้ครับ ปลาดุกครับผม
อืม เดี๋ยวเท่าเราเนี่ย
ใส่งามๆครับผม เออปลาดุกก็เป็นสีนี่วะก็ยังปลาดุกเพิ่นปล่อยนี่แหละครับ สงสัยออกมาจากห้วยซานนี่แหละครับผมเพิ่นปล่อยปลาคือกันเนาะ ลอดใต้สะพานมานี่ งามๆเลยครับผม แต่พอได้ปนอยู่ครับผม สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว แต่หลุดนี่หาหกเทื่อเลยครับผม <laughs> บ่ได้ถ่ายเบิ่งนำ ถ้ามีอีกเบิ่งอีกกัน
ไม่ยากมันตัวนี้ เตะเดะ
คุณนะครับเบิ่งจน ขาลอกหักตัวนึงครับผม ย้อนวัดปลาดุกตัวนี้แหละครับ
ปลาดุกที่ไม่ดีต่อเรา
บ้านปลาคอบ่แม่นปลาดุกไว้เห็นปลาดุก ลอยขึ้นครับ อือๆ เดี๋ยวเก็บกันครับผม คุณนะครับผม ฝ้ากับมือมาแล้วครับ ก่อนแรกผ่านไปทั้งพุ่นครับผม ก่อนนี้มาซื้อหัวเลยครับผม คือสิบ่ได้อยู่โดนนะครับผมถ้าเบิ้งถ้ารุ่นกันครับผม
มันครับ มาฝ่าจะเป็นใจ
คือสิเป็นใจซ้ำเลยว่า มื้อนี้คือสิเบิดเวลาซ้ำนี่แหละครับผมฝ้าก็มาไหลครับผมพุ่น ตอนแรกมืดมากพี่ครับ เบิ้งมันออกมาทางพี่ครับกลับมาอีกครับพุ่นนะดำปื๊ดเลย นะครับ คือสิได้กลับบ้านแล้วครับ รุดตั้งว่า หาหกเทื่อพุ่นนะครับวัดบ่ถือนะ แบตก็สิเบิดครับเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแบตโทรศัพท์ เดี๋ยวไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับผม แบตก็เหลือหน่อยเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดแนวกินนำสิคือบ่พุ่น
แค่น้ำหมด
ถ้าชาร์จแบตซะก่อนแล้ว
ไป
มาใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผม มาบางเงิน สี่โมงครึ่งนี่แหละครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะออกมาเนาะประมาณนี้แหละครับผมเบิ่งอยู่นาฬิกาก็ได้ ตอนนี้ก็สิเกือบหกโมงแล้วครับผม ใส่ป่านะ เอาให้พี่น้องมึงดูจะหน่อยเก็บเบ็ดผ้าเมื่อละ อืม สองแต้มครับผม ใหญ่ๆเลยปากกาตัวใหญ่
เจ้าปากกามุหายกับปานิน
อืมตัวปากแก้งครับ ปลาสัวบึบบับบึบบับอยู่พุ่นปลาตอง ฟังดังพุ่น สัวปลาที่ด่างว่าห้างพุ่น ไปครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิลากันไปเพียงส่ำนี้เนาะสิเฮ็ดอยู่ว่าแนวกิน
เฮ็ด เฮ็ด
เอาไปไปย่างบ่ แต่น้องก็สิลากันไปเพียงนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ มันค่าด่างก็เจ้านี่นะครับผม ก็สิบ่ได้ตีไปทางผลเนาะ อันลักด่างครับ นี่ลักด่าง กันมานี่เพราะฉะนั้นมันตีไก่พุ่นแล้วครับ สิมีเปอร์เซ็นต์กว่านี้อยู่ หลอกกะหากับ <laughs> ขาหลอก เดี๋ยวดัดแปลงใหม่แล้วครับผม ไปเอากลับบ้าน